โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาต่อ อี พี สามกันอีกเลย อี พี สามมา มา มาอีกรอบหนึ่ง อี พี สาม โอ้โห มาก็ยังบั๊กเลย โอเคไป เป็นเกมแนวต่อสู้เหมือนกันนะ อี พี สามมาโลดๆมาด่วนๆใกล้ๆกันเลย อะไร โอ้โห โอ้โห ยังดูเดือด อยู่กับพี่ดีกว่า เอ้ย เอ้ย สับเปียง สับปาบสับโป เอ้ย เฮ้ย คุณต้องเจอนี่ เป็นง่าย เป็นง่าย ผมไม่รู้ที่รู้เวลา นี่ซูเปอร์ไซยาน เป็นนักรบโลกดีกว่า นักรบโลก โอเค เฮ้ย โอเค เอ้ย ไป ทำไมฮะ โอ้โห สู้อย่างขาดใจ โอ้ โอ้โห แนวต่อสู้อีกครั้งหนึ่งก็ต้องมีแนวต่อสู้ตลอดทุกครั้ง เลย โอ้โห แล้วถนน สภาพถนน โอ้โห โอ้โห ขอบแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา
เดี๋ยวจะบอกแม่นะที่บิ๊กเสร็จ
ขอโทษนะครับที่มีเสียงรบกวนอีกแล้วครับ มาละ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 โอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้โห โอ้โห โยมังกรสัปราบาสัปราโบสัปราเบ นี่โอ้โห ซุปเปอร์ไซยาน เพลงเพลงนี่ โอ้โห เราจะได้อย่างเกรงกาแล้วก็ดุเดือดมากนะ โอ้โห อ่ะ เอา พี่พี่เบอร์ไปไหน แป๊บนึง อ๋อพี่ออก map โอเค เล่นหลาย map เหลือเกิน แล้วก็เข้ามาใหม่เดี๋ยวนะ หา วัด สูงชิบหาย เออเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งโอ้โห สงสัย อี พี นี้ต้องมีแต่การต่อสู้แล้วหลาย อี พี แล้วโอ้โห มีแต่การต่อสู้โอ้โห ไปต่อ เอา แล้วก็ออกไปอีกอ่ะควรจะเข้ามาใหม่ไหมถามจริงพี่พี่เข้ามาใหม่ไหมเปลืองเวลาไปหลายนาทีนะ เดี๋ยวพี่ก็ตัดสินใจเข้ามาใหม่ครั้งหนึ่งแล้วผมก็จะ พร้อมพร้อมต่อสู้ ชัยชนะของฉัน ไอ้นี่มันบังอ่ะ ไปยาวไปเอาไป ขึ้นอาคารดีกว่าเนาะ อาคารมีความปลอดภัยสูง สูงสุดอืม แล้วคนขึ้น อาคารแต่ก็ มองคนเห็นแล้วด้วยฉะนั้นเราต้อง อยู่ที่ที่ไม่มีคนเห็น นั่นแหละ จะดี อยู่ชั้นบนบนก็ดีนะ คนจะได้มองไม่เห็นเราเลย เราอยู่สูงเกินไปคนเลย กัน ชั้นฟ้าก็ ยังมีอีกเหรอ ยังมีชั้นข้างบนอีกเหรอโอ้โหเยอะเกิน อืมสูงไปไหนแล้วเนี่ยถามจริง โอ้โหสภาพไม่มีใครเห็นแน่นอนเอื้อกระโดดเข้าอืมอย่างเก่งกระโดดเข้า รีบเข้าด่วนรีบเข้าอาคารด่วน โอ้ กระทันหันมาอยู่ก็หล่นลงมา อยู่ก็หล่นลงมานะคะผู้ชม อีกแล้ว
ก็แหกปาก
ว้าทำไมมันหล่นหลายครั้งจังเลย
แหกปากไปไหน
โอ้โห โอเคขึ้นมามาอีกรอบตกอาคารนี้ตกอาคารแล้ว เดี๋ยวขอเปิดไลฟ์สดแป๊บ ไลฟ์สดไม่มี ไป มาไปต่อต้องระวังโดนตกตึกอะ อยู่ในตึกสูงๆอะดีเลยแต่ก็ต้องระวังนะเขาน่าจะมีกระจก กั้นไว้เพื่อความปลอดภัยของคนนะ นี่นี่เล่นเอาซะไม่มีเลยโอ้โห คนก็แค่เจ้าของแมปแล้วสิเกือบตกเกือบตกเกือบตก เมื่อกี้เกือบตกนะ โอ้โหสูงไปไหนคะนี่ถามจริงโอ้โห อีกไกลไหมอีกไม่ไกลอ่ะ อยู่ชั้นดาดฟ้าได้เพราะว่ามันสูงมาก อืมอาคารนี้สูงจริงโอ้โห ต่อไปชั้นดาดฟ้าแล้วมั้ง ทางข้างล่างน่าจะดูแบบไม่มีคนนะแต่มีคนอยู่ชั้นบนจ้า นี่ไงชั้นสุดท้ายแล้วโอ้ย โอ้ยพอขึ้นมาชั้น ท้ายปุ๊บอย่างแหลกอือหือ โอ้โหสู้กันหน้าล่างโอ้ my god จริงๆมีคนขึ้นมาบ้างไหม หรือบน บนมีขึ้นขึ้นมาเลย แต่คนถ้าเกิดคนมอง คนจะเห็นเราเพราะว่ามันก็ไม่ได้สูงมากสูงกว่านี้นึงก็ดี โอ้มีคนปีนหนีด้วย แล้วก็มีคนก็ปีนตามไปโอ้โห แอบแอบใต้สะพาน ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ปลอดภัยสุด ไหวไหมเนี่ยเราไหวไหมเนี่ยเราดูก่อน ไหว มีคนเหกอาคาร เหกอาคารใช่ไหม แล้วก็วิ่งสิจ๊ะวิ่งหนีสิจ๊ะเมื่อกี้เห็นมีคนเหกอาคาร โอ้โห แล้วต้องแบบใจ แล้วฉันมาเกิดอยู่บนหลังคานี่เหรอ อืม จุดเกิดเยี่ยมเกิน โอ้โหแมตช์ต่อสู้แบบนี้ไม่ชอบเลย